สวัสดีครับทุกคน ต่อที่ EP ที่2ครับคลิปที่2นะครับ คลิปที่แล้วตามหาหมู่บ้านเจอแล้วนะครับ คลิปที่2ก็ผมก็จะสร้างบ้านแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวผมหา ที่แบบที่หลับนอนก่อนนะครับ แบบว่า อย่าค้างอีเวนต์นะ ไอรอนโกเลม ไอ้โทรศัพท์เป็นไรเนี่ย ไอรอนโกเลมจะตายปะ อุ้ย ไม่มีใครด้วย ผมต้อง save ไว้ก่อนนะครับถ้าผมตายผมจะกลับไปที่เดิม โอเค เช้าแล้ว น้องโกเลม ตายนะ กันให้ผม ไงผมก็นอนละกล้าสู้หาว่าโทรศัพท์จะเป็นไร ขอโทษ iron golem Iron golem ดีนะ save ไว้น่ะ เห็นอะไรไหม iron golem ทำอะไรลงไป โอ้โหมันตาม อู้เชียเฮ้ยอย่าค้างดิไม่เอา โอ้โหค้างที่ผายแล้วกูเล่นยังไง อ้าวหลอดอาหารยังเต็มอยู่เหรอ มาตัดต้นไม้ก่อนกูบ้านสวย โอเคผมไปหาตัดต้นไม้ก่อนนะครับ บ้านแต่ละบ้านนะสวยสวย สวยทั้งนั้นเลยทุกบ้านเลย ไม้เป็นต้นเดียวจะตายอยู่แล้ว เราไปหาขุดดินแล้วล่ะ ไอ้ขุดอะไรวะ หินสิ มันมีต้นเดียวยังไงก็ต้องตัดนะครับ เผื่อจะได้ต้นกล้ามันจะได้ปลูก ขยาย ต้นกล้า เอาไว้นี่ก่อน ว่าอีกแล้ว มันต้องขยายอ่ะ โอเค หาหินก่อนผมต้องหาหิน ไม่มีหินเลยอ่ะ ว้าวชูการ์เคน โอ้ผมรู้แล้วสร้างบ้านตรงไหน ตรงนี้เลยไหมล่ะ โอ้ย แถวนี้แล้วกัน โอเคมาหาหินก่อนนะครับ เอ้ยแกะแกะแกะ สองสี โอเคไม่ใช่ไอ้มัน ไม่ใช่หินง่ายก็ต้องขุดลงไปแล้วล่ะ มันต้องขุดแล้วล่ะ ผมลืมผมมีหินอยู่แล้วเนี่ยว่าลืมเลย โอเคอะไรวะนะ กลับไปบ้านก่อน ปึ๊บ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 เจ้าวัวเดี๋ยวข้าเลี้ยงเจ้า โอเคตรงนี้ผมก็นอนก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ปลูกผักไว้เรียบร้อยนะครับ โอ้ยไม้เยอะจริงเลย หุยเจ้าแกะสีชมพู ทุกคนแกะสีชมพู หายากนะ ยังไงเจ้าแกะ โอ้ยเชี่ย เชี่ยแม่งเอ้ย โอ้ ไอ้ creeper เห็นเร็ว เดี๋ยวตัดต้นตะเคียนก่อน เร็วจริงเลย ตัดไม้แป๊บ โอเคเหมือนว่าผมจะเอาหมดแล้วนะ โอ้มาละโอ้มีอยู่ ลงมา ค้าง โอเค เกลี้ยง ต้นตะเคียนเกลี้ยงเรียบร้อย เรียบร้อย แบบนี้แหละ มันจึงจะมีบ้าน สร้างบ้านได้ เว้ย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ไม่กิน เก็บไว้ รักษาชาวบ้าน ตัดแล้วก็ปลูก ตัดแล้วก็ปลูกนะครับ เพื่อจะได้มีต้นไม้แบบให้ตัดอีกนะครับ ถ้าตัดแล้วไม่ปลูกจะไม่มีต้นไม้ เหลือเลย โอเค ไม่ใช่ทางนี้นะว่ะ ทางกลับบ้านอยู่ไหนวะ อ๋อเจอละ โอเค สร้างบ้านก่อนนะครับ โอเคทุกคน บ้านผมก็โอเคนี้ก่อนนะครับ EP 2 ค่อยทำหลังคาครับ EP ที่ 3 ครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปสำรวจบ้านนะครับ สำรวจหมู่บ้านนะครับ คือผมยังไม่ได้สำรวจเลยอะ ครับไปสำรวจหมู่บ้านนะครับ โอเค จะเป็น นี่จะเป็นอะไรนะ มีกล่องเว้ย หนังเหรอ น่าสนใจนะ เอาไว้นี่ก่อน เพราะยังไม่มีกล่องเท่าไหร่ นี่จะโรงหนังนะครับโรงแบบทำสร้าง เสื้อเกาะหนังนะครับ นี่น่าจะเป็นห้องสมุดนะ ห้องสมุด จะมีชั้นหนึ่งข้างบน โอเคครับ นี่คืออะไรวะระฆังเหรอ ลองตีดิ บ่อน้ำ เฮ้ยเข้าบ้านมันเลย กลัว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  ดูดิว่าปลูกอะไร บีทรูท อันนี้ โอเคโทษครับขอโทษที เสียมารยาทจริงๆเลย ว้าว อันนี้ล่ะ ตกเข้าไป มันฝรั่งน่าสน เดี๋ยวก่อน EP หน้า บ้านแฝด โทษทีนะครับ ผมตีละครั้ง มีโกนักเก็ตด้วย อันนี้น่าจะเป็นโรงเลื่อยนะ โอ้ย โรงเลื่อยโรงเลื่อยโรงเลื่อยว่าแล้วโรงเลื่อยนะฟริ้งเลย ประตู นี่มันน่าจะเป็นโรงอะไรสักอย่าง โรงฆ่าสัตว์ใช่ไหม โรงอ๋อหลอม เตาหลอม นี่ก็ดูไปแล้วนะครับมันคือ ลงไม่ได้ด้วย โอ้ย หมู่บ้านก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ก็ประมาณกลางๆอ่ะ แล้วก็ดี ไม่ต้องไปหาของวัตถุดิบอะไรเพิ่มเติมอีก อย่างนี้ค้นแล้วค้นแล้วค้นแล้ว ค้นแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ปิดไว้ปิดไว้ เอามีแปลงผักกี่ที่วะ สองที่ อ๋อ แปลงผักสองที่ อันนี้ปลูกแครอท ปลูกแครอทแล้วก็ไอ แครอทนะครับ เดี๋ยวก็เลี้ยงวัวด้วย เลี้ยงวัวตัวหนึ่ง ตรงนู้นตลาด ตลาด นี่คือตลาด ชาวบ้านเอาของมาขายกันนะครับ เอาของมาวางแล้วขายกัน โอเค หมู่บ้านก็จะประมาณนี้นะครับ น่าสงบสุข ผมก็ทำอาชีพเฮ้ยเจอ
ฮะ
ขายอะไรวะ อ๋อ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ EP ที่2นี้ก็ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ต่อ EP หน้านะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูครับ ผมจะทำให้มันแบบ ทำฟาร์มด้วยครับ เลี้ยงสัตว์ ไงก็ช่วยติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ช่วยกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วทุกคนนะครับ ไปละ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันใหม่